เป็นแม่
หนาจังแบ้ดิพ่อดูนี่สิเป็นนางเอกหนาจังแบ้เนี่ย
เอา หนานังแบ่นี่บ่
หนาจังแบ้เนี่ยสิเป็นนางเอกนะ
ก็ยังแบ่นี่แหละมันพาพ่อดังได้เด้นี่ นะพี่น้อง
บ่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 เสียดอกบ่บ่เสียดอกบ่บ่บ่ หนาจังแบ้นี่ที่พ่อดังยังไงพ่อเพียงพ่อพ่อลองมวนก็รอเพียงนี่ ลุงเพชรสารัตแต่งมาดีคือยังยังนี่
บ่จ้าน้องอุ๋งอิงก็งามอยู่เด้พ่อมันไม่คำว่าแบ่เด้
หนาจังแบ้แบ้น้อยแบ้ แบ้
แบ่กับแกะคือกันปะจ้ะ
นั่นแหละคล้ายๆกัน
แบกคือแพะ
แพะคือแกะ
แพะ
บ่จ้ะ ครูกาคือประทานลิปสติกให้หนูจ้ะ
เอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นจะได้ feel บาน
ฟิลมาทาลิปสติกน้อยหนึงก็ได้
ๆบ่
มันก็สิงามขึ้น
งามแล้ว
คือว่าจะของงามแล้ว
มันจะของงามแล้ว
แต่น่ะก็ลบรอยสิวออกก็งามแล้วนะ
พ่อโจมากว่าหนูหนาแบบทุกคน
ก็คืออีเรา
คือหนูบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานแล้วตอนนี้
ไม่ไม่ถามพี่เราเอากดดึงดูว่าหนูคือแบบบ่แม่
กดสองจ้าว่าหนูบ่คือแบะ
กด เอาบ่มีสองแม่ให้มีแต่หนึ่งแม่
กดหนึ่งกดหนึ่งหนาคือแบะกดสองหนาบ่คือแบะจ้ะกดมาพี่น้องไผเสื้อน้องอิงกดมาไผเสื้อพ่อโจก็กดให้พ่อโจจ้ะ สองหลาย
โอ้ยเดี๋ยวเจ้าของหมูเบาเนาะเจ้าของอยู่หน้ากล้องเนาะพ่อ
นั่นหนึ่งหนึ่งอีกแล้วหนึ่งโอ้ยเขาเขาคางพ่อโจไปแล้ว พ่อโจดีใจที่ล่ะพ่อ ปอนหัวขึ้นมาเนี่ยพ่อ
เบ้
พ่อลูก
เฮ้ย
เขาเจ้าอยากเห็นพ่อได้นี่
นั่นกดหนึ่งพูดได้ว่านาคือแบกกดหนึ่งมากครับกดหนึ่งมากครับ นั่น
กดสองจ้ะกดสอง
บ่ได้นอนครับกูละมึง
เออ
ผู้ใดอยากเห็นน้องอิงถ่ายคลิปกับพ่อโจกดสามจ้ะ
เอาเว้าอยู่นี่บ่ได้ทายน้ำกัน
ถ่ายคลิปแลนไหม
แม่จะถ่ายคลิปเรียน
อันนี้ขึ้นฉากยังนี่
จ้าป้าได้ขึ้นจ้ะ
ยังไม่ได้ขึ้น ขึ้นฉากสอง วันนี้เราเพลงเป็นไงบ้างคุณให้พ่อฟังหน่อย
ม่วนจ้ะ
ม่วนสนุกอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ
คนเยอะ แต่เวลาพ่อออกไปทำไมไม่มี
นานอีกแล้วเครียดอีกแล้วได้อพี่น้องเพิ่นเครียด
แบบมีอยู่มีอยู่แต่ว่าหนูนี่ไงพ่อก็ได้อยากเกิดเป็นหนูตอนนี้ไง ตอนนี้ไง
ครับผม
พ่อโจอย่าหน่อยใจ
อ่า
วาสนาเฮาถึงเฮาสิบ่ลงบ่รักแต่หนูก็อยู่เคียงข้างพ่อคือเก่า จะพาหนูสิพาพ่อรวยดอก
เด้อเดี๋ยวนะพูดใหม่ดิ
จ้า
พูดใหม่ดิหนูอะไรนะ
หนูสิพาพ่อรวยดอกจ้า
ที่หลาคอยที่หลาคอยมาสิพ่อพอรวยมาแล้วไม่ถ้าพอรวยหนูก็มีชีวิตที่ดีขึ้น รวยก็ไม่ได้รวยแต่พ่อคนเดียวหรอกลูก
จ้า
หนูก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น อ่าพ่อรู้อยู่ว่าหนูมีเกมอยู่หนูก็ทำท่าเอาเงินมาฝากพ่อเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เงินหนูเท่านั้นแหละพ่อรู้อยู่หรอก
โอ๊ย หนูบ่ได้ทำท่าใด
ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยเนี่ยแต่ว่าหนูก็จะมาคืนกับพ่อประมาณเจ็ดแสนเจ็ดล้านอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
โอ๊ยบ่ดอกจ้าหนูก็ให้พ่ออีหลี
มันเป็นการลงทุนหรอ
บ่แม่นหนูบ่แม่นคนคิดนะจังซั่น หนูเป็นคนคิดที่เป็นความคิดแบบบริสุทธิ์พ่อ
อ๋อ โอเค พ่อรับทราบพ่อเข้าใจ
ไหทองคำจูเนียร์ศิลปินจากค่ายไหทองคำ
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่สี่นะคะ
เป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ และขอเชิญคุณคะแนนณจนันท์ผู้ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดประจำปี
โอ้ยใจสิขาด
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
อ่า พี่คะแนนจะมามอบรางวัลนะคะ
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
ลุ้นมากเลยทีเดียวนะคะกับรางวัลนี้นะคะ
และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกประเภทยอดเยี่ยม
อุ๋งอิง
สาขารางวัลศิลปิน
อุ๋งอิง
ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้
ค่ะ
ได้แก่
อุ๋งอิงค่ะ อุ๋งอิง อุ๋งอิง อุ๋งอิง
ได้แก่
อุ๋งอิง อุ๋งอิง
อุ๋งอิ๋ง เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ความยินดีด้วยค่ะ
ครับ ชีวประวัติกันสักนิดนึงครับ
ค่ะ
หอบความสำเร็จในวัย สิบเจ็ด ปี หมอลำน้องใหม่ครับจากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พลิกชีวิตมาใน หก เดือน โดยที่พี่โจยมนินผู้บริหารและหัวหน้าวงเพชรบ้านแพงจากความโด่งดังด้วยการ cover เพลง cover สู่เพลงในชีวิตหอบฝันมาหลังฮ้านครับ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติได้เลยครับ
มาแล้วค่ะ เด็กหญิง
ผมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด
เด็กหญิงของฉัน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สาวน้อยอนาคตไกลคนนี้นะคะ
เป็นเกียรติมาก
คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ
ๆครับผม
โอ้ย น่ารัก โอ้
ขอขอบคุณคุณน้ำโด่งวัฒนดลค่ะและคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ค่ะขอขอบคุณคุณคะแนนณจนันท์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โอ
ครับเชิญน้องอิงนะครับ
้ยขอบคุณพ่อโจนะคะ
กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้อค่ะสำหรับลาลาก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี หนูเนาะค่ะที่เพิ่นเขามาโหวตให้หนู ถึงหนูสิบ่ได้ถ้าสมมุติหนูบ่ได้รับรางวัลหรือว่าหนูได้รับหนูก็ดีใจค่ะ แต่ถ้าบ่ได้รับก็บ่เสียใจหยังค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อทนายเอและก็พ่อโจผู้อยู่เบื้องหลังเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
มีรายชื่อในมือผมเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ในงานของเราด้วย
อยู่ในงาน อุ๊ย นี่คุณตัดตัวเลือกตัดช้อยไปเลยนะ
ใช่ครับผม เอาล่ะแฟนๆเชียร์คนไหนดีครับผม
เอาล่ะ อุ้งอิง มีอยู่สองท่านที่อยู่ภายในงานของเรา
เอ อ และสำหรับนะฮะคนที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประเภทขวัญใจมหาชน รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ในปีนี้ได้แก่ ถูกต้องนะครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นี่เขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ อายุเพียงแค่
ต้อง
สิบหกปีเท่านั้นเอง
หกปีเท่านั้นถูกต้องฮะบอกเลยครับว่าการใช้เวลาประมาณหกเดือนในการเดินเส้นทางหมอลำครองใจแฟนๆครองใจหัวหน้าวงพ่อโจนะฮะแล้วก็วันนี้เธอได้มารับรางวัล ประเภทหมอลำสำหรับหมอลำเนี่ยเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ใช่
ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะฮะที่จะผลักดันส่วนนี้เนี่ยสู่เวทีโลกนั่นเองครับคุณผู้ชม
เพราะว่าสนุกมากจริงๆมีที่ไหนทุกคนก็คือต้องเต้นนั่งนิ่งไม่ได้
ถูกต้อง
แค่จังหวะขึ้นร่างกายก็ต้องขยับแล้ว
สักครู่เนี่ยผมยังแบบฟ้อนเมื่อสักครู่เลย
ต้องตามไปกับทำนอง
ถูกต้องฮะสนุกสนานมากเลยครับผม
ค่ะ และแน่นอนว่าโอ้โห
ครับ
อายุเท่านี้แน่นอนว่าอนาคตไกล
ฮะ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมอ่าน่ารักมากเลยครับเชิญผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับศิลปินที่รับรางวัลนะฮะเดี๋ยวนี้คือเด็กอายุน้อยเนี่ยความสามารถเยอะมากนะฮะ
เรียบร้อยพี่
ครับและในโอกาสนี้นะฮะเรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้กล่าวความรู้สึกนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เข้ามาด้วยครับเชิญฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อไวเลสผมก็งง
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณสิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้ลา
กล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็สิ่งที่ลาอยากบอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจด้วยจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหลานในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณแสดงความยินดีด้วยนะฮะน่ารักมากเลยวันนี้เนี่ยบ้านเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้มาแค่
ค่ะ